ตำรวจบุกค้นบ้านต้องสงสัย ผงะ ปารีณา ไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรีฉะแหลก
คุณมาทำอะไรถึงโดนล็อก
เจ้าที่ก็ทำงานอยู่นะครับ
ค่ะดิ
ครับ
คุณ ต้องมีมารยาทหน่อยนะคุณมีมารยาทหน่อยนะคุณมีมารยาทนะ
ฉันเป็นประชาชนน่ะ คุณอย่าว่าดิฉันนะหมิ่นประมาทดูหมิ่นนะ
มันไม่ใช่ฮะคุณตอนนี้คุณจะมาแทรกอะไรตำรวจเขาซักถามตรงนี้ผู้เสียหายนะฮะ
ดูหมิ่นว่าดิฉันไม่มีมารยาทอ่ะ อ้าว ก็ดิฉันมีสติดิฉันมีสิทธิในการแสดงออกความคิดเห็น
ก็นั่นสิผมทำงานอยู่
ไม่เกี่ยวกับคดีนะครับท่าน
คุณอย่าต่อว่าดิฉันรู้สึกอึดอัดและรู้สึกว่าดิฉันถูกคุกคามอยู่
ไม่ได้ต่อว่าเลยครับไม่มีใครต่อว่าเลย
ไม่มีใครตำรวจไม่มีใครคุกคามตำรวจไม่มีใครคุกคามคุณหรอก
ไม่ได้ใครต่อว่าเลย
เนี่ยคือเจ้าของบ้านนะคะ
ครับนะ เจ้าของบ้านตรงไหนฮะ
เนี่ยเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านตรงไหน
เขาเป็นพยานได้เลยว่าคุณเข้าไปตรงนั้น
ก็คุณ
ไปว่ากันเรื่องหนึ่ง
แล้วคุณจะเสียงดังใส่ดิฉันเหรอ
เมืองโอ่งเลือกตั้ง 66 เดือด หน่วยปฏิบัติการพิเศษบุกค้นบ้านต้องสงสัยและกลุ่มบุคคลรวมตัวกันกลางดึก ถูกชายฉกรรจ์ล็อกคอ จนต้องวิทยุขอกำลังเสริม ผงะเจออดีตนักการเมืองตัวแม่ ปารีณา ไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรี อ้างมาร่วมวันเกิด ฉะแหลก ตำรวจบุกรุกยามวิกาลโดยไม่มีหมายศาล กลางดึกที่ผ่านมาเวลา 21:30 น. 8 พฤษภาคม 66 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือนปภ.ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษปราบปรามทุจริตการเลือกตั้ง 66 จากจังหวัดราชบุรีจำนวน 4 นายได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มบุคคลรวมตัวกันที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่ 8 ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ซึ่งอาจจะมีการกระทำความผิดหรือไม่ หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปตรวจสอบ ทั้งนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพบว่ามีการรวมตัวของกลุ่มบุคคลกันจริงตามที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านจึงได้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอเข้าตรวจสอบทำให้กลุ่มบุคคลดังกล่าวเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ต่างพากันวิ่งหนีไปเจ้าหน้าที่จึงไล่ติดตามเนื่องจากกลุ่มบุคคลเหล่านั้นมีพิรุธและเมื่อวิ่งตามไปถึงบริเวณหน้าบ้านข้างเคียงอยู่ถัดไปจากหลังที่มีการรวมตัวกันดังกล่าวได้มีกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวน 4-5 คนเข้ามาล็อกตัว10ตำรวจเอกจารุพัฒน์ขำแก้วซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ตำรวจนปภ.ที่เข้าไปตรวจสอบและพยายามที่จะพาเข้าไปในบ้านอีกหลังหนึ่งแต่เจ้าหน้าที่นปภ.อีก3นายได้เข้ามาช่วยเหลือทำให้ชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นปล่อยตัวโดยทำให้10ตำรวจเอกจารุพัฒน์ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณลำคอและหัวเข่าอย่างไรก็ตามเมื่อตรวจสอบจึงพบว่าอาวุธปืนประจำกายซึ่งเป็นปืนหลวงนั้นได้หายไปดังนั้นเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษนปภ.ชุดดังกล่าวจึงได้วิทยุขอกำลังเสริมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เขาดินอำเภอโพธารามเพื่อทำการสนับสนุนต่อมากำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เขาดินนำโดยพันตำรวจโทสมบัติครุฑธารองผู้กำกับการสอบสวนได้นำกำลังเดินทางมาถึงและได้เข้าเจรจากับกลุ่มบุคคลดังกล่าวซึ่งอ้างว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกรุกในยามวิกาลกระทั่งได้พบกับนางสาวปารีณา ไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนางสาวปารีณาได้ระบุว่า มาร่วมงานวันเกิดจนทำให้เกิดการโต้เถียงกันอีกทั้งนางสาวปารีณายังได้ระบุด้วยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกรุกในยามวิกาลโดยไม่มีหมายค้นซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามอธิบายให้ฟังว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในระหว่างการเลือกตั้งและทางเจ้าหน้าที่ทั้ง4นายได้มีการลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนหน้านี้เพื่อที่จะไปตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวแต่เนื่องจากการพูดคุยนั้นอยู่ในที่มืดและมีกลุ่มบุคคลเป็นจำนวนมากอยู่ในพื้นที่ด้วยพันตำรวจโทสมบัติครุฑารองผู้กำกับสอบสวนจึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดเดินทางออกจากพื้นที่ดังกล่าวเนื่องจากเกรงว่าอาจจะมีความไม่ปลอดภัยและให้ทางเจ้าของบ้านที่นางสาวปารีณาระบุว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปบุกรุกนั้นไปแจ้งความที่สภ.เขาดินรวมทั้งจะสอบปากคำเจ้าหน้าที่นปภ.ทั้ง4นายที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับให้แจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกายและข้อหาชิงทรัพย์อาวุธปืนที่หายไปด้วยและจะได้เรียกกลุ่มบุคคลทั้งหมดที่อยู่ในคลิปวิดีโอที่มีชาวบ้านถ่ายไว้ไปสอบปากคำทั้งหมดต่อไป
นะคะ
เจ้าของบ้านตรงไหนฮะ
เนี่ยเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านตรงไหน
เขาเป็นพยานว่าคุณเข้าไปตรงนั้น
พอคุณ
แล้วคุณจะเสียงดังใส่ดิฉันเหรอดิฉันรู้สึกคุกคามคุณอย่าคุกคามดิฉันได้ไหม
แล้วคุณเสียงดังไหม ไม่ได้คุกคามไม่ใช่คุกคาม
เออ
ไม่ใช่คุกคามนะฮะ
คุณอยากคุกคามดิฉัน
เราทำงานแล้วต่อน้องจากตรงนี้ไปไงต่อ แล้วพอมาถึงนี้ถูกล็อกแล้วไงต่อ
ถูกล็อกแล้วผมทำอะไรไม่ได้ โดนล็อก
อัดวีโอไว้ด้วยนะน้องล็อก
แล้ว เราโดนปล่อยตัวได้ยังไง
โดนปล่อยตัวมีรถ เจ้าหน้าที่มาจอดข้างๆมาถึงจะปล่อยตัวผม
ตำรวจมาช่วย แล้วใครพูดไหมปล่อย
มีก็เขาไม่ผมไม่สามารถพูดอะไรผม
เขาออกมา ไม่โดนอะไร
ผู้ชายที่อยู่ด้านหลัง
เคยพูดไปตำรวจที่ตรงไหนว่าทำร้ายร่างกายอะไรนะ
โดนล็อกผมทำอะไรไม่ได้โดนปิดปากโดนล็อกหมดเลย
คือตอนนั้นเราไม่สามารถที่ไปได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ คนที่ถ่ายรูปไว้ ใครถ่ายรูปไว้เนี่ย ไม่สิทธิ์อยู่แล้ว
โอเค
ท่านก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ท่านได้เสร็จยังคะ
นี่ก็เดี๋ยวทำแผนตรงนั้นอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะตรงไหนคะ
ตรงนู้นนะฮะจะวิ่งตรงนี้ไปถึงตรงนู้น
แล้วทำแผนตรงนู้นด้วยค่ะ เจ้าของบ้านคะเจ้าของบ้านตำรวจมาทำแผน
ตรงนู้นไปทำแผนอะไรครับตรงนู้นน้องได้เข้าไปตรงนู้นไหม
บุกรุ กยามวิกาล
ได้เข้าไหม
มีพยานเต็มเลยค่ะพยานเยอะมาก
ไม่เป็นไรตำรวจแล้วก็ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวท่านส
แล้วก็เขาได้พูดในวิดีโอด้วย
สเดี๋ยวเอาท่านสสเดี๋ยวเอาวิดีโอไปให้ผมด้วยนะครับผมเป็นรองผู้กำกับสอบสวนอยู่ที่นี่นะฮะ
ว่าเขาทำปืนตกข้างในบ้าน ค่ะ ได้เลยค่ะ
เอาไปให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมคอยอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมคอยอยู่นะเดี๋ยวเชิญเลยฮะเอาไปน้องทำแผนต่อ
ค่ะ
เหตุทำร้ายร่างกายสำครับอ้าวเราถ่ายภาพไว้เราถ่ายภาพไว้บ้างนะฮะ
ใครทำร้ายร่างกายคะ ใครทำร้ายร่างกายคะ
ก็มีชาวบ้านตรงนู้นนะวิ่งไปตรงนู้นนะท่านสส
ดิฉันไม่ทราบว่ามีการทำร้ายร่างกายแต่มีการบุกรุก คนชื่อก๊อฟ
มีบุกรุกตรงไหนฮะ
เข้าไปตรงนั้นค่ะมีวิดีโอถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีวิดีโอถ่ายใช่ไหม
มีวิดีโอถ่ายจะดำเนินคดี
เอาเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปแจ้งความเลยนะ
ได้
นะฮะนะท่านสส
จะลงบันทึกประจำวัน
ได้ครับยินดีฮะ
แต่พูด คุยกันได้อ่ะ
ผมเป็นรองผู้กำกับนะไม่พูดคุยไม่ต้องพูดคุยเอาตามกฎหมายดีกว่านะ
โอเคเอาตามกฎหมายเลยนะ
เอาตามกฎหมายเลยนะท่านสส แล้วท่านสสมาทำอะไรครับเนี่ย
ดิฉันมีสิทธิ์มาร่วมงานวันเกิดไหมคะ
อ๋อท่านมีสิทธิ์นะโอเคไม่เป็นไรก็ตอนนั้น
ดิฉันไม่มีสิทธิ์หรือเปล่า
ก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว
โอเค
ท่านก็มีสิทธิ์อยู่แล้วนะฮะ
แล้วตอนนี้ท่านใกล้เสร็จยังคะ
นี่ก็เดี๋ยวทำแผนตรงนั้นอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะตรงไหนคะ
ตรงนู้นนะฮะจากวิ่งตรงนี้ไปถึงตรงนู้น
แล้วทำแผนตรงนู้นด้วยค่ะ
วิ่งตามไปนู่น
เจ้าของบ้านคะเจ้าของบ้านตำรวจมาทำแผน
ตรงนู้นไปทำแผนอะไรฮะตรงนู้นน้องได้เข้าไปตรงนู้นไหม
บุกรุ
เดี๋ยวค่อยคุย
กยามวิกาล
เดี๋ยวค่อยคุย
ได้เข้าไหม
ค่อยว่ากัน
มีพยานเต็มเลยค่ะพยานเยอะมาก
ไม่เป็นไรตำรวจแล้วก็ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวท่านส
แล้วก็เขาได้พูดในวิดีโอด้วย
สเดี๋ยวเอาท่านสสเดี๋ยวเอาวิดีโอไปให้ผมด้วยนะครับผมเป็นรองผู้กำกับสอบสวนอยู่ที่นี่นะฮะ
ว่าเขาทำปืนตกข้างในบ้าน ค่ะ ได้เลยค่ะ
เอาไปให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมคอยอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมคอยอยู่นะเดี๋ยวเชิญเลยฮะเอาไปน้องทำแผนต่อ
ค่ะ
จากตรงนั้นเดินมาตรงนี้
ครับ
วิ่งควบมาใช่ไหมน้อง
ครับ
อันนี้คือเขาบอกนะ
บันทึกเสียงนิดนึงนะบันทึก
เดี๋ยวประชาชนเดี๋ยวประชาชน คุณส่องเขาไม่ได้คุณส่องเข้าไปในบ้านคนเขาหลับนอนอยู่อะคุณเขานอนอยู่เขาวันเกิดอยู่คุณก็ส่องไฟแรงสูงเข้าไปในบ้าน
คุณจะไป รบกวนได้ยังไงฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่นะครับ น้องมา ตรงนี้ต่อพอตรงนี้เขาวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วไงต่อ
เขาก็จับล็อกผมเลย
ใครจับล็อก
ชาวบ้าน
ใครอะคะ
กี่คนฮะ
เป็น10ครับ
เป็น10 คน
ใช่ครับโดนล็อก
นี่เป็นแผลเหรอ
ครับ
นี่เป็นแผลใช่ไหมโดนอะไร
โดนล็อกครับ
โดนล็อก
ใช่ครับ
ใครล็อกอ่ะ
ชาวบ้านครับ
ชาวบ้านล็อกใช่ไหมล็อกตรงไหน
ใช่ครับ ล็อกตรงนี้เลยครับ
ผู้หญิง
ล็อกตรงนี้
แล้วมาทำอะไร
ที่ล็อกเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ล็อกผู้ชาย
ผู้ชายครับ
แล้วคุณมาทำอะไรถึงโดนล็อกคุณมาทำอะไรถึงโดนล็อก
ผู้ชายประมาณสักกี่คน ผู้ชายประมาณสักกี่คน
อะไรครับ 4-5 คนครับ
เจ้าที่ก็ทำงานอยู่นะครับ
ค่ะดิ
ครับ
คุณ
ฉันเป็นประชาชนน่ะ
ต้องมีมารยาทหน่อยนะคุณมีมารยาทหน่อยนะคุณมี
คุณกำลังก้าวล่วงการ
คุณอย่าว่าดิฉันนะหมิ่น
มารยาทนะฮะ
สอบสวน
ประมาทดูหมิ่นนะ
มันไม่ใช่ฮะคุณตอนนี้คุณจะมาแทรกอะไรตำรวจเขาซักถามตรงนี้ผู้เสียหายนะฮะ
ดูหมิ่นว่าดิฉันไม่มีมารยาทอ่ะ อ้าว ก็ดิฉันมีสติดิฉันมีสิทธิในการแสดงออกความคิด
ท่าน
ก็นั่นสิผม
เห็น
ไม่เกี่ยวกับคดีนะ
ทำงานอยู่
คุณอย่าต่อว่าดิฉันรู้สึกอึดอัดและรู้สึกว่าดิฉันถูกคุกคามอยู่
ครับท่าน ไม่ได้ต่อว่าเลยครับไม่มีใครต่อว่าเลย
ไม่ใครมีตำรวจไม่มีใครคุกคามตำรวจไม่มีใครคุกคามคุณหรอก
ไม่ได้ใครต่อว่าเลย
เนี่ยคือเจ้าของบ้านนะคะ
ครับนะ เจ้าของบ้านตรงไหนฮะ
เนี่ยเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านตรงไหน
เขาเป็นพยานได้เลยว่าคุณเข้าไปตรงนั้น
โอ้ย
ก็คุณ
ไปว่ากันเรื่องหนึ่ง
แล้วคุณจะเสียงดังใส่ดิฉันหรอ
แล้วคุณเสียงดัง
มีแต่คุณ
ดิฉันรู้สึกคุกคาม
คุณเสียงดังไหม
เสียดายอยู่คนเดียว
คุณอย่าคุกคามดิฉันได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้คุกคามไม่ได้คุกคาม
ท่านเสียดายอยู่คนเดียว
ผมไม่ได้คุกคามนะฮะ
คุณอยากคุกคามดิฉัน
เราทำงานมาต่อน้องจากตรงนี้ไปไงต่อ
อะไรนะครับ
แล้วพอมาถึงนี้ถูกล็อกแล้วไงต่อ
ถูกล็อกแล้วผมทำอะไรไม่ได้โดนล็อก
อัดวีโอไว้ด้วยนะน้องอัดวีโอไว้
โดนล็อกครับ
แล้วเราโดนปล่อยตัวได้ยังไง
โดนปล่อยตัวมีรถ เจ้าหน้าที่มาจอดข้างๆมาถึงจะปล่อยตัวผม
ตำรวจมาช่วย แล้วมีใครพูดไหมบอกให้ปล่อย
มีครับก็เขาไม่ผม
ไหม
พี่ระวังรถนะ
ไม่สามารถพูดอะไรผมไม่โดนอะไรพูดไม่ได้เลย
แล้วคนที่ยิงปืนไปเนี่ยเป็นผู้ชาย
ผู้ชายครับอยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลัง
ใช่
พูดได้ลักษณะว่าจะทำร้ายร่างกายอะไรไหม
โดนล็อกผมทำอะไรไม่ได้โดนปิดปากโดนล็อกหมดเลย
ตอนนั้นเราไม่สามารถที่ไปตำรวจได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
คุณที่ถ่ายรูปไว้ ใครถ่ายรูปไว้ตรงเนี้ยที่ว่าเห็นมีอยู่3-4 คนนะ
โอ้ถ่ายกันเป็น10ค่ะถ่ายกันตั้งแต่ข้างในแล้วค่ะ
ท่านสสเดี๋ยว
ท่าน เดียว
นะเดี๋ยวไปให้ผมหน่อยนะผมจะได้เรียกมาสอบพยานนะท่านสส
แน่นอน ทำแน่นอน
ครับไม่คุยหรอกครับตรงนี้คุยกันไม่ได้เราต้องทำตาม
ได้
อ่ะเอาไปเลย
กฎหมายนะครับ
ออกจากราชการแน่
นะโอ้ยไม่ต้องห่วงคุณอย่ามาพูดอย่างนี้สินะ
มีภาพชัดเจน ดิฉันมีภาพชัดเจนคุณต้องฟังดิฉันบ้าง
ไม่ใช่
คุณต้องฟังดิฉันบ้างไม่ใช่คุณ
คุณจะไปพูดอย่างนี้ได้ว่าไงว่าออกจากราชการคืออะไรอ่ะคุณจะไปว่าเขาออกราชการเลย
ก็ดิฉันมีหลักฐาน ดิฉันมีหลักฐานและมีพยานเยอะมากว่ามีการบุกรุกยามวิกาลโดยไม่มีหมายศาลและเข้าไปก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
มัน ไม่ใช่หรอก ถ้างั้นคุณก็ว่าคุณอยากว่าอย่างนั้น
ใช่แล้วคุณจะมาว่าดิฉันไม่ให้ดิฉันพูดได้ไงเพราะมันสิ่งที่เกิดขึ้น
นะ
คุณจะมาว่ามาห้ามดิฉัน
แล้ว แต่คุณนะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องคุยไม่ต้อง
ได้ไง
ไม่ต้องห่วงน้องนะเราทำตามกฎหมาย
คุยไป
ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ
เราให้ความยุติธรรมนะตรงนี้ไม่ต้องห่วง
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาช่วยเต็มที่อยู่แล้วนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยมาวัดอีกทีหนึ่ง